<coughs> บัดนี้กว่าสิเกิดสถานที่แห่งนี้ได้นะ จักว่าเขาไล่จักเทื่อนะ 13 เทื่อพุ้นนะ สถานที่แห่งนี้ จักว่าหนีไปอยู่อันบ้านโพนเมือง ผู้ใหญ่บ้านโพนเมืองก็ไล่สองเทื่อสามเทื่อพุ้นนะ ธรรมดาบ่ สำนักพุทธ สำนักนั้น สำนักนี้ ถืกเป็นเครื่องมือของเขาเบิด บักปัญญาอ่อนมันทันได้เป็นหยังบ่ <laughs> เรื่องป่วยแน่แล้วบ่ ใกล้ตายแล้วบ่ อันน่ะ เป็นจั่งซั้นแหละ แถมซ้ำมีการเซ็นไว้อีกต่างหากเด้ ห้ามเข้าไปเหยียบ ผู้ดีบ่ธรรมดาเด้ พื้นที่ห้ามไปเหยียบเด้ ธรรมดาเด้ สิเบิ่งดูภาษาเฮา อันเฮาเทศน์จั่งซี้น่ะ เนาะ บ่ให้ถือผีสางนางไม้เทวดา หาเรื่องใส่เฮาเด้ จั่งซั้นแหละ เขามาไล่เฮาต้องสองเทื่อเด้ จักว่าล่ะ แต่ว่าอยู่นี่ 13 แล้ว เฮาจดไว้อยู่ดอก อยู่นี่ อยู่จากวัดดอยนี่ 13 เทื่อ เอากรมป่าไม้มาแน่ เอาอันนั้นเอานี่มาแน่เด้ แล้วก็หาเรื่องให้ป่าไม้ป่าหยังมาจับเฮามาไล่เฮาอยู่ในนี่นะ เนี่ย ก็สิเกิดอันนี้ขึ้นได้ แต่เฮาบ่พยายามว่าสิมาสร้างเด้ รู้จักบ่ บ่ได้ว่าคิดว่าสิอยู่นี่ดี ตั้งไว้ว่า ที่แรกมาเยี่ยมเพิ่นซื่อๆ เด้ อันว่าหมู่พวกเคยรู้จักกันมา เอาไว้เลยที่ <laughs> วัดดอยน่ะ 2-3 ปีนั่นน่ะ จักว่าพวกพี่บ้านก็มาไล่ซั่นน่ะ เนาะ พี่น้องเขามื้อนี้แหละ วังไอ้บูด สายเลือดเดียวกัน <laughs> จั่งซั่นน่ะ บ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้ กว่าสิเกิดฐานนี้ได้ ปัจจุบันคนเมืองก็ เขาก็เอามาไล่ นั่งสมาธิจั่งซี้ มันขนาดใดเด้อ มางมาแล้ว เว้าขึ้นในท่ามกลางความเงียบเลยเด้ ธรรมดาว่า ถ่ายรูปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปานว่าเฮาเป็นโจรไปปล้นไปจี้ไปฆ่าคนมาเด้ เลวกว่าคนกินเหล้านำทางบ่เด้ เฮาธรรมดาว่ะ เนาะ แล้วแต่ทางนั้นแล้ว กว่าสิมีอันนี้ได้ หลวงปู่เจ้าคุณให้หลวงอาจารย์โน่ไปเอามาเด้อซั่น มาไว้วัดทิพย์ ออกพรรษานี่กูหนีแน่ จักบ่ล่ะ <laughs> บ่ได้คิดว่าสิมานี่เด้ เล็งไว้พุ้นติ เจาะริมน้ำโขงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยขึ้นพุ้นพุ้นเด้ บ่ได้คิดว่าสิมาอยู่จั่งซี้เด้ พุ้นเล็งไว้แล้ว ก็ย่างว่าสิลัดหนีกลางคืน ถิ่มบักห่าบ้าหลายนั่น <laughs> ไปผู้เดียวเด้ บ่ได้คิดว่าจะไปไปนำดี พุ้นว่าสิไปตามริมน้ำโขงขึ้น แล้วสิข้ามไปภูเขาควายแน่ ก็อาจสิเลาะละลงมาหาอีอันนั่นแน่ล่ะ อีหยังวะ ลืมชื่อมาแล้วล่ะ <coughs> แหละ ลัดลงมาหาอีนั่นแหน่จักหน่อย แล้วสิขึ้นภาคเหนือ ขึ้นไปภาคเหนือ แล้วเข้าพม่า แล้วสิขึ้นไปพุ้น อ่านไว้จั่งซั้นเด้ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น กว่าสิมีหม่องนี้บ่ธรรมดาเด้ อีหวึงมันก็เป็นหนี้อยู่แล้ว เขาเอิ้นมันแม่ยิ้มนั่นแหละ กาลบุตรนั่นน่ะ หนี้มันก็มี ในนามันก็มี มันเอาอันใบนามันไปเอาเงินสดออกมา มาซื้ออันนี้ที่อยู่ในธนาคารเด้นี่ มันก็เสี่ยงขนาดนั้นเด้ ธรรมดาบ่ มีผู้ใดกล้าเฮ็ดคือมันเด้ แหละ ก็มาเห็นใจหมู่นี้เลยอยู่ซ้ำ มาอยู่นี่เขาก็มาเท่าใด สามสี่เทื่อพุ้น มันบ่แม่นสามสี่เทื่อ มันหลายเทื่อโพดเนาะ ผู้นั้นก็หาเรื่องใส่ มีไสยศาสตร์ มีมนต์ดำ มนต์หยัง มีเบิดนั่นแหละ หาวิธีไล่มาเรื่อยเด้ มาหลาย เดี๋ยวจั่งว่าหมู่อันภิกษุนักบวชเฮานั่นน่ะ สิผ่านพ้นเหตุการณ์จั่งซี้ได้อยู่บ่ บ่แม่นสิได้ง่ายๆ เด้ มาฮอดอยากบรรลุโลด อยากหูทิพย์ อยากตาทิพย์เข้าโลด อยากเหาะเหินเดินอากาศโลดเนาะ นั่นแหละ ให้เบิ่งต้นเหตุมันว่ามันสร้างขึ้นมายากขนาดใด แต่ละทรัพย์เฮาบ่ได้ยาก เพราะว่าเฮาบ่ได้ต้องการ เฮาอดทนโดยบ่ต้องอดทน แล้วเฮาก็บ่ได้หวังว่ามันสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ดอก ซื่อๆ อยู่ มันก็เป็นของมันเอง เดี๋ยวจั่งว่าอยากให้รู้จักแน่ แต่ละคนแต่ละคนที่มานั่นน่ะ พวกเฮาต้องสร้างเหตุให้มันสมผลเด้ บ่แม่นว่าสิมาฮอดอยากเอาผลมันโลด บ่จักว่าเขาสร้างมาด้วยความยากหรือลำบากขนาดใด ว่ามาแล้ว คือจั่งมาปฏิบัติธรรมนี่เนาะ บัดนี้เอาพวกบวชเข้ามาปฏิบัติธรรมนี่ อยากเอาอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณใหญ่โลด อุ้ย บ่ธรรมดาเด้ หล่อหลอมตัวเองให้มันได้ก่อนเถิดนา สร้างเหตุให้มันสมผลแน่ เฮ็ดพอส่ำหนึ่งนี่ เฮ็ดพอกำกานี่แหม ได้นาทีหนึ่ง 2 นาที ใจออก ใจอ่อน ความนั่นความนี่เนาะ มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ พระอรหันต์ กูก็อยากฮู้คือกันนั่นแหละ มันบรรลุแล้วมันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ ความอยากบรรลุ เขาหล่อหลอมตัวเองมาเท่าใดปี บ่ธรรมดา พุ้นสั่งสมมาแต่เป็นเด็กน้อยพุ้น ธรรมดาบ่ เฮ็ดแนวหมู่นี้นะ อันนี้มา พอเว้ามาจะเอาโลด ชื่อพ่อแม่พระพุทธเจ้าก็จักฮู้จักชื่อเพิ่นบ่บุเนาะ ในตระกูลเพิ่น ในชั่วเจ็ดตระกูลชั่วโคตรมานั่นก็ฮู้จักบ่บุ จักมาเกิดพ่อใหญ่สุโธทนะอันนี้ จักบ่บุ พุ้นน่ะ เฮามันหล่อหลอมมาเท่าใดแล้ว ต้นกำเนิดของกรุงกบิลพัสดุ์จั่งซี้ ผู้ใดเป็นผู้แต่งตั้งเมืองกบิลพัสดุ์เกิดขึ้นก่อนหมู่จั่งซี้ กบิลฤาษีเป็นผู้ตั้งชื่อ เกิดจากกษัตริย์ 14 องค์นั้น น้องกับอ้าย น้องกับอ้ายเอากันเรื่อยๆ มาจั่งมาเกิดกบิลพัสดุ์ จั่งมาเกิดมงเมตตาใหญ่ พุ้นน่ะ เฮาไล่มาแต่พุ้นหมดเด้ ความหล่อหลอมมันน่ะ ไล่มาแต่พุ้นล่ะ ฮู้จักมา เพิ่น แล้วก็กว่าพระพุทธเจ้าสิเป็นพระพุทธเจ้า มัน 40 อสงไขยแสนกัป เบิ่งนี่มันธรรมดาเด้ ให้มาฮอดก็จ่อจะเอาส่ำเพิ่นโลด แม่นบ่ล่ะ ยืนอยู่ในฮอยช้าง ไปเบ่งใส่ช้าง จักว่า จินตนาการเอาเด้อ ยืนอยู่ในฮอยช้าง ฮอยช้างเด้ ช้างย่างไปแล้ว แต่ว่าเจ้าของเป็นอึ่ง พึ่งใส่ช้าง อยากส่ำกัน ความหมายนั่นนะ มาฮอดส่ำหนึ่ง อยากส่ำเพิ่นโลดนะ บ่ธรรมดาเด้ <coughs> นั่นแหละ บ่มีความอด มีความทน มีแต่ความอยากได้ บ่อด บ่ทน บ่ข่มตัวเองเลย เลยเอาตัณหานั่นแหละ เป็นเครื่องขวางเจ้าของเอง ความอยากของตนเป็นอุปสรรคของตนเด้อ บ่อยากได้ มันหังได้ คือต้องเข้าใจคำว่าบ่อยากนะ เฮ็ดไปซื่อๆ นี่แหม เฮ็ดไปซื่อๆ โลด <coughs> มานี่มากลุ่มเอามรรคผลมาโลด ตั้งแต่อันแรกๆ แต่ปีแรกๆ นั่นนะ แล้วคนที่เจ็บปวดที่สุด ทั้งถืกกระทืบทำลายนี่แม่นบ่ล่ะ คืออีวึงเด้ เขาเอิ้นแม่ยิ้ม แม่ยิ้มนี่ ชาวบ้านชาวเมืองดูถูก พี่น้องก็ยังดูถูก เบิดทุกอย่างสารพัดเว้า แม้แต่หมู่พวกที่มานำกันก็ยังดูถูกเด้ บ่ธรรมดาเด้ บ่ได้ให้กำลังใจเด้ มันค่อยเป็นมาซื่อๆ เด้ จั่งอันนั้นอันนี้จั่งค่อยนั่นออกเด้ นั่นแหละ ก็สิเป็นมาได้นะ เฮาก็บ่ว่าเฮาสิอยากได้ ของเฮาก็ว่าเฮาสินั่นจั่งซี้เด้ มันก็สิหนีอย่างเดียวเด้ ถ้ามันได้เป็นมานี่แล้ว ก็เห็นอกเห็นใจเท่านั้น แล้วอยู่ให้นะ ก็สิมาได้บัดนี้ พวกเฮามานี่ เอาอันพร้าขอเด้ จักมีดอิโต้พร้าขอบ่เด้อนี่ หมากจกบ่เด้อ เสียมบ่เด้อนี่ พากันถางกอไผ่อยู่นี่ รู้จักบ่ล่ะ ยายลมถางไปนำ ไห้ไปนำก้น ธรรมดาบ่ มันเป็นไปได้บ่ เป็นไปได้บ่อยู่ ทั้งไห้ไปนำ ทั้งเฮ็ดไปนำเด้ เข้าใจบ่ล่ะ แต่ละคนนั่นน่ะ ยายลมบ่มีสมองดอก พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนำ คิดอยากไห้ก็ไห้ <laughs> ลำบากเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ เอามีดพร้าถางเอาเด้ นั่นแหละ <coughs> แต่ว่ากว่าสิเป็นมา บัดนี้ผู้มาอยู่เนี่ยน่ะ มาแล้วมาตำหนิกัน เถียงกัน ความนั้นความนี้ อยากยกตนเป็นใหญ่ ความนั้นความนี้ แม่นบ่ล่ะ มาสร้างก๊กสร้างเหล่าขึ้นเด้บัดนี้ เฮ็ดเป็นสองฝักสองฝ่ายในข้างในน่ะ อันนั้นอันนี้ เบิ่งแหน่เขาลำบากขนาดใด ผู้ให้กำลังใจคือยายฝ้าย ตาโอ ยายฝ้าย อีแต้ว อีนิด พุ้นเด้ ต้นฉบับมันอันนั้น มันจั่งเป็นมาได้ จักว่า ตาสินก็แถลมาทีหลังซื่อดอก อันนี้ก็เลย หรือไปคิดได้แนวใดรู้แล้วจั่งไป นี่ก็เลยเนาะ นอกนั้นตามน้ำ ที่สิเอาตัวเองกล้าเข้าแลก บ่มีทาง ยายจอยคำใดว่านั่น ตามน้ำ ก็บ่เข้าข้างใดเด้ ก็บ่เอาไผเด้ ก็แม่นแล้วพี่น้องเพิ่นเป็นผู้มาไล่เฮาเนาะ จั่งซั่นแหล้ว แล้วอยู่โพนเมืองก็สองเทื่อ เดี๋ยวเขาเข้ามานะ มันชื่อว่าจั่งใดบักห่านั่นก็เลย <laughs> แต่ว่าเสียใจด้วย เศษกรรมสูสิได้ไปอยู่คือเลบานอน นั่นแหละ สิเป็นแนวนั้นแน่นอนอยู่แล้ว ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ล้านเปอร์เซ็นต์ นั่นเศษมันเด้ หลังจากอยู่ในมหาอเวจีสะก่อนจัก 700 พระพุทธเจ้าประมาณนั้นแหละ 700 พุทธเจ้าในมหาอเวจี แล้วก็ขึ้นมาได้เศษกรรมอยู่ในหั่น เท่าใดอสงไขยอยู่ ถ้าก็เป็นเดรัจฉานก็เป็นพวกทั้งหิวทั้งโซทั้งบ่มีหม่องอยู่บ่มีเป็นเจ้าของ อยากบ่ล่ะ จั่งซั้นเด้ เบิดนั่นแหละพวกที่เฮ็ดมานั่นน่ะ แม่นเบิดเลย แม่นเบิด ธรรมะเป็นของบริสุทธิ์ เขาแลกมาด้วยชีวิตของเขาเอง เขาต้องการแค่ว่าหยัง ต้องการโดยบ่ต้องการดอก แค่ว่าต้องการเผยแผ่ธรรมะพุทธเจ้า แล้วก็เป็นประโยชน์ของบุคคลผู้กระทำตามเองเด้ บ่ได้เป็นประโยชน์แก่ผู้สอนเด้ เขาหล่อหลอมตัวเองมาพอแฮงแล้วล่ะ จึงว่าอดทนโดยบ่ได้อดทนดอก เพราะว่าเฮาบ่มีความหวังหยัง นั่นแหละ เขาเอาชีวิตแลกมาเด้ แลกมา <coughs> ยายลมมันเป็นตะเหลือโตนตั๊ว หาบน้ำหดดอกมี่นำทาง หาบเอาเด้ ปลูกต้นบักมี่ไว้นำขอบๆ หาบตอนแต้นตอนแต้นไป <laughs> ธรรมดาบ่ นั่นแหล้ว จั่งซั้นล่ะจั่งค่อยเป็นมาเด้ สิว่าสิมีมื้อดีได้เนาะ เขามันเข้มแข็งบ่แฮงแล้วเด้ ว่าแต่ของเองนี่ เอาแต่เพาะแต่ของเอง มันยกมือไหว้เจ้าของพุ้นที่ว่าธรรมดาเด้ มันมั่นใจเป็นเต็มที่ขนาดนั้น นี่แหละเฮาพึ่งธรรม พึ่งตน เฮาเอาธรรมเป็นใหญ่ เฮาบ่ได้เอาผู้อื่นเป็นใหญ่เด้ บ่ได้เอาความปากชาวบ้านผู้ใดว่าเป็นใหญ่เด้ นั่นแหละ เฮ็ดไปตามธรรม <coughs> หมู่อัน ยายฝาย ตาโอ อีนิด อีแต้วหมู่นี่มันยังอยู่ภาคใต้อยู่เด้ มันแล่นลงมา เห็นบ่ ขนาดนี้มันยังถืกด่าอยู่ซุมื้อเด้ อีห่านี่ก็เลย <laughs> โง่ โง่จักเป็นแนวใด <laughs> ไปเฮ็ดอิหยังให้ชิบหายเบิด ว่าแต่บายซูนจังเข้า <laughs> ได้เอาผู้อื่นมาแก้โลด <laughs> นั่นแหละ เขาหัวเราะเยาะความทุกข์ได้แล้วหนึ่ง เขาเยาะเย้ยความตายก็ได้แล้ว เขาบ่ได้สะออนแล้ว อันหยังหยังก็เลย แต่ว่าพวกเฮามานี่ไง เขาผ่านความทุกข์ยากลำบากมาเด้ กว่าสิเป็นหม่องสถานที่นี้ได้นะ มันสิมีกี่คนที่มาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ เริ่มต้นแรกมันนะ ฝ่าอุปสรรคมาจั่งซี้นะ บักหลายก็เหลือโตนมันอยู่ดอก แต่ว่ามันเป็นบ้าก่อน <laughs> นั่นแหละ นั่นอยู่ อาจจะเว้าให้ฟังแหน่ ผู้ที่หนักสุดคืออีหวึง จันทากาลบุตร ผู้ที่หนักสุดนั่นน่ะ <coughs> หลายคนก็ว่า ถ้าเพิ่นหนีจากมึงเด้ มึงเฮ็ดจั่งใด เฮาแต่อยู่ในไทบ้านเด้ จั่งซี้ก็มีเด้ เนาะ บ่ได้ให้กำลังใจเด้ บ่ได้สู้ซอยกันเด้ ยึกๆ ยักๆ อยู่เด้ จั่งซั้นล่ะ นั่นแหละ ก็ต้องเป็นไปตามเหตุ แต่ความก็เลยวางยากคือกัน บัดนี้ผู้เขากล้าโส เขาก็วางง่ายกว่ากันอีก นั่นแหละ มันทุกอย่างมันมีเหตุเบิดนั่นแหละ เขาก็ทุ่มเทนี่ บัดนี้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเพื่อเจ้าของเด้บัดนี้ เนี่ย จุดหมายไหม เฮาสิอยากได้ไปหยัง เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อเฮาแหมเนาะ เฮาสิอยากเฮ็ดไปอีหยังวะ ก็ยังว่าบ่อยากได้หยัง เฮ็ดไปซื่อๆ มันได้อันสละตัวเองแบบนั้นแล้ว ก็เฮ็ดอยู่ตั๊ว <laughs> มันก็คุ้มค่ากับมันเฮ็ดตั๊วบาดนี้ แต่มันผ่านปัญหาอุปสรรคมาได้แล้ว อิจฉามันเด้บาดนี้เนาะ ว่าเฮาย่องแต่มันก็ย่องแต่มันตั๊ว มันเป็นผู้กล้าขนาดนั้นแหม เจ้าของบ่พอส่ำนั้นหนึ่งแหม ตามน้ำ โอ๊ย ดีแล้วเว้ย นั่นล่ะ แม่นบ่ล่ะ จั่งมาก็มีเด้ คือตาสินนี่แหละ นี่ไคแน่มาก่อนหมู่อยู่ในบ้านนี้ ดังนั้นจั่งค่อยเบิ่งท่าทาง โอ้ย ธรรมดาว่ะ ของเฮามันบ่ได้แม่น เฮาบ่ได้เจ็บช้ำน้ำใจในความทุกข์อันนั้นนี่ เฮาเลยเว้าตลก จักว่าล่ะ เฮาหัวเราะเยาะความทุกข์เด้ มึงก็ได้กินกูดอก กูบ่มีความขมขื่นกับมึงดอก ว่าซะส่ำนี้ หมายความว่าความทุกข์ความผ่าน จักว่าล่ะ เฮาเลยเป็นตลกไปเลย ตั้งแต่ความตายเฮาก็หัวเราะเยาะได้ เยาะเย้ยในความทุกข์ ความอดทนก็บ่ได้มี จักบ่ล่ะ เฮ็ดซื่อๆ เพราะบ่มีจุดหมาย เข้าใจบ่ คนเฮาจะอดทนความนั้นความนี้ มีอารมณ์นี่เนาะ สมมุติว่าอยากได้บ้านหลังหนึ่งน่ะ อดทนไปทำงาน อดทนกับอารมณ์ต่างๆ เพราะว่ามีจุดหมายเลยได้อด แม่นบ่ กับเพื่อนร่วมงาน กับหมู่พวก กับแรงกระทบกระทั่งเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเฮาบ่ได้อดทนเด้ เฮาซื่อๆ อยู่ เว้าเล่นเว้าหัวเฉย จั่งซั้นดอก <coughs> นั่นแหละจั่งว่า เว้าเป็นแนวทางให้คิดเอา คนที่ทุกๆ คนที่เข้ามาในนี่ อันนี้มันเป็นผลของมันแล้วเด้ เหตุของมันต่างหากเด้ที่เขาสู้ซนมา เขาสร้างเหตุมาได้ ได้ผลมันก็มาแนวนั้นล่ะ ผลก็เลยง่ายเด้ แต่ถ้าตายเขาก็บ่ย้าน